สวัสดีครับผมดอนฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม นะครับก็วันนี้อยู่กับ Mazda สอง นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ คุณน่าจะเห็นหลายคลิปแล้วไม่ว่าจะเป็นอัปเดตคอนเทนต์อันนี้ก็นะเป็นสีฟ้าสีคล้ายๆสีฟ้าครามน้ำทะเลนะฮะทางแถบแถบภูเก็ตอะไรอย่างนี้สีสวยมาก นะครับ ชุดแต่งเนี่ย รอบคันเลยหนึ่งชุดนะครับติดมาให้ใหม่ นะฮะไฟหน้าสภาพดีใสกิ้ง ไม่มีหลอดแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นไฟ daylight ที่เหลืองแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองขัดให้ว่าออกไหม คลิปนี้จะเป็นคลิปการลงลึกลึกมากกว่าคอนเทนต์มากกว่าอัปเดตนะฮะ พลาสติกเนี่ย ยังไม่มีแตกหักนะครับ โอเคแล้วก็มาดูด้านหน้ากัน นะฮะพวก พลาสติกต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็รังผึ้งนะฮะยังอยู่ครบหมดจะมีตำหนิตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ นะฮะโอเคมาอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้นะพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยรังผึ้งอยู่ครบ มีไฟ daylight นะฮะที่เหลืองเดี๋ยวจะลองขัดให้นะครับแต่ไม่ไม่รับปากว่าออกไหมนะ
Okay.
ไฟด้านนี้ใสกิ้งไม่มีทะลุไม่มีแตกหักหลอดครบ แล้วก็โลโก้ Mazda เนี่ยตรงกลางเนี่ยยังอยู่ กระจังหน้าอะไรเนี่ย ไม่มีหักไม่มีหักเลย นะครับ โอเคครับมาดูกันต่อนะ ล้อแม็กเนี่ยสภาพเดิมๆสเปคเดิมๆสีบรอนซ์เงินเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกหักนะไม่มีแตกลายงานะ ตรงนี้จะมีเบียดกระจกเนี่ยมีเบียดมีกินเนื้อเข้าไปนะครับตรงนี้ สภาพพลาสติกสีดำเนี่ยยังดำเมี่ยมอยู่นะครับ ประตูนี้แน่นแน่นชึบเลยนะฮะ แน่นชึบเลยแล้ว detail อะไรต่างๆเนี่ยเส้นอะไรต่างๆ ของประตูเนี่ยยังอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ช่องไฟเนี่ยเป๊ะหมด อ่าผมคงยังไม่อธิบายเรื่องช่องไฟบ่อยใช่ไหมครับ ช่องไฟเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่เป๊ะเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ มีหลายปัจจัยนะฮะแต่ถามว่าทำไมถึงอยากจะให้เป๊ะเพราะว่ามันแสดงถึงความเดิมการไม่เป๊ะเนี่ยอาจจะแบบว่าตรงเนี้ย ช่องตรงเนี้ยมันมันตรงกันใช่ไหมน้ำค้างความความกว้างความห่างเนี่ยมันพอดีกันแต่พอไปถึงตรงตรงนี้ อาจจะไม่พอดีหรืออาจจะกินเข้าไปหน่อยนะหรือตรงนี้ อาจจะพอดีพอดี ตรงนี้พอดี แต่พอมาถึง ตรงนี้ อาจจะไม่พอดีอาจจะกินเข้าไปหรือเกิดอะไรต่างๆทำให้เขาเสียหายทำให้เขาย่นเข้ามานะครับประมาณนี้บางคนเนี่ย รถตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่โดนสะเก็ดหินบ่อยนะครับ ก็เลยเอาชุดนี้ออกไปแล้วก็ไปเก็บสีเหมือนอันเนี้ยเก็บสีแล้วพอจะใส่เข้าไปใหม่เนี่ยนะฮะใส่ไม่พอดีแล้วเพราะว่ามันมันเกิดการยืดหยุ่น นะครับหรือบางคันเนี่ย ใส่พอดีก็มีแล้วแต่ฝีมือของทางช่างทางอู่อะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะประมาณนี้แล้วก็แต่จุดใหญ่ๆที่ผมอยากให้คุณดูจริงๆเนี่ยก็คือทรงของรถนะดูทรงดูดูความลาดลงมานะฮะดูโป่งดูอะไรอย่างนี้นะครับที่คุณควรจะดูและศึกษาให้ลึกๆนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยสมมุติเดิมๆอันนี้เป็นถูกแล้วมันจะต้องโค้งอะไรอย่างนี้ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นเราไม่มีสิทธิ์รู้นะครับแต่รู้ไว้รู้ไว้ก็ดีไม่อยากรู้ไม่เป็นไรถ้ามันอย่างคันนี้มันจะต้อง slope ลงมาโค้งๆลงมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้ามันตรงมาเงี้ยตรงตรงนี้มาเลยไม่ใช่แล้วมีปัญหาแล้วนะครับหลายอู่หลายที่เนี่ยฝีมือเขาเจ๋งมาก แทบจะแทบจะไม่มีหรอกในประเทศไทยที่เป็นอย่างนั้นแต่เผื่อคุณเห็นเผื่อคุณไปซื้อรถ ที่อื่นเองเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าโอเคเราต้องดูทรงรถให้เป็นการลูบ detail อะไรต่างๆเนี่ยมีองค์ประกอบเยอะมากบางครั้งรถเขาอาจจะไม่ได้เป็นไรแต่คุณพลาด คิดไปเองว่าเป็นก็มีนะฮะมีหลายเหตุการณ์คือสุดท้ายมันต้องใช้ประสบการณ์อะไรประมาณนี้ มาดูไฟท้ายกันไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงไปตายด้านในนะครับ โอเคนะแล้วก็ Mazda สองยังอยู่อันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับอันนี้โลโก้เดิมๆยังอยู่นะครับ อันนี้ สภาพดีนะครับสภาพดีแล้วก็เวลากดเนี่ยจิ้มลงไปได้เลยอย่าใช้เล็บนะครับเพราะพวกนี้ถ้าใช้เล็บแล้วเนี่ย มันจะทำให้ หนังตรงนี้บุบเข้าไปหรือว่าเป็นรอยนะครับ หรือถ้าใครแบบว่าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาดูนี่ครับรอยอาร์คต่างๆเนี่ยที่ผม เฉยๆมากนะฮะตรงนี้คือ basic เลยนะครับ แล้วก็มี cover อันนี้ที่อยากให้จำไว้นะครับ ของที่ติดมาเองกับของที่ติดตามรถอะลักษณะความแตกต่างก็ต่างกันนะครับความคมองศาอะไรต่างๆมันอาจจะดูเวอร์หน่อยนะความคมความกลมของเขาเนี่ยจะต่างจากที่ตัดเอง แม้กระทั่งวัสดุแม้กระทั่งการลูบเนี่ยคุณก็จะดูออกเลยแม้กระทั่งสีความเก่าขอบขอบความเก่าอันไหนเพิ่งติดมาอันไหนติดมานานแล้วทุกอย่าง ทุกอย่าง ต้องเป๊ะหมดนะครับ อย่างอันเนี้ย สภาพเดิมๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ติดมานานแล้วนะครับ อย่าง cover สองอันนี้ก็ติดมานานแล้ว จุดนี้ก็เป็นจุดบอกได้ว่ารถเคยมีอุบัติเหตุมาไหม เพราะว่าเมื่อชนไปปุ๊บ บางที่เนี่ยเขาไม่ได้สนใจ หรือบางที่เนี่ยเขาไม่ได้แคร์ว่าเฮ้ย คงอาจจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งเขาก็ไม่ติด หรือบางที่เนี่ยเขาเป็นคนละเอียดเขาก็ติดก็มี เราอาจจะดูได้ว่าโอเค ถ้าของเก่าเนี่ยขอบขอบเนี่ยมันจะต้องสีอีกแบบหนึ่งส่วนของใหม่เนี่ยขอบขอบเนี่ยมันก็จะต้องสีอีกแบบหนึ่ง นะครับสำหรับใครที่จะมาหาทางเราลำบากเผื่อไปดูที่อื่น เอาไว้เป็นความรู้ไง นะครับ ก็จำไว้ง่ายๆแล้วกันว่า ไอ้ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันเป็นจุดหนึ่งที่ควรมี นะครับ แล้วก็มาดูไฟด้านนี้กัน ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้งนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ ไม่มีแมลงไปนอนตายอยู่ด้านในนะครับ โอเคนะ แล้วก็นี่ครับพลาสติกนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีสึกหรอเลยนะครับ ยังไม่มีสึกหรอ อันนี้ก็เป็นของเดิมๆนะครับ จากโชว์รูมของเขานะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวกยางอะไหล่นะครับบล็อกขันล้อแล้วก็แม่แรงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีให้หมดนะครับ อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆเหมือนกันอาจจะไม่สวยนะครับ แต่คุณก็รู้ไว้ว่ารถทุกคันควรมี นะครับ ไฟนี่ก็ติดนะฮะเป็นหลอดไฟเดิมๆนะ แล้วก็กรอบเนี่ยเป็นกรอบเดิมๆโอเคครับ อันนี้ก็เป็นรอยอาร์คเนี่ย เดิมๆแบบนี้เดิมๆเลย ไม่เคยเก็บงานเก็บสีเลย แล้วก็บางคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ คือพวกอย่างเงี้ยจะไม่เป็นไปตามสีของรถเขานะครับ จะต้องเป็นสีแบบนี้เท่านั้นนะครับ นะฮะก็อย่ากังวลไปนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้กัน พวกน็อตอะไรต่างๆนะครับ อยู่ครบหมด รอยอาร์คอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้คมเลยคมเลย อาจจะมีถลอกปอกเปิกบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ก็คือบางครั้งเนี่ย สนิมเนี่ยไม่ได้เกิดจากรถที่จมน้ำ นะครับ บางครั้งเกิดจากความชื้น อย่างเช่น คุณอาจจะเห็นถาดแบตเตอรี่บ่อยๆเนี่ย บางครั้งอาจจะเป็นพวกน้ำกลั่นอะไรมาหกใส่ ก็เป็นได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรถน้ำท่วมหมด เพื่อคุณโชคดี ไปเจอรถแบบว่าเฮ้ย สภาพอาจจะมีสนิมบ้าง ไม่ได้จมน้ำอาจจะเป็นแบบว่าเขาจอดทิ้งไว้แล้วคุณเป็นรถระดับหนึ่งเนี่ย คุณไปดูเนี้ย คุณเก็บไว้ใช้เองเลย หรือคุณเก็บไว้แบบว่าไปทำกำไรต่ออะไรอย่างนี้ นะครับ โอเคนะล้อแม็กด้านนี้ก็สภาพเดิมๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตรงปีกพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็ยังสภาพดีอยู่นะ ยังสวยอยู่ ไฟทับทิมเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีแห้งกรังเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันต่อ แน่นมาก โอเคนะเส้นอะไรยังอยู่ครบหมด อันนี้เอ่ออันนี้ก็สภาพยังเงาใหม่อยู่นะครับชุดแต่ง ข้างๆด้านหลังมีให้หมด แล้วก็พวกนี้ พลาสติกสีดำ นะครับแล้วก็ตรงนี้มีมีเบียดแล้วก็ อันนี้เราไม่ได้เก็บสีแต่ว่าลูกค้าใช้สีแต้มเอาตรงนี้นะครับเป็นการแต้มสี นะฮะช่องไฟตรงหมด นะแล้วก็ ไฟ ใสกิ้งไม่มีแตกลายงาไม่มีแมลงไปตายด้านในนะครับโอเคนะมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนี่กัน อันนี้เนี่ยแผงประตูเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีนะครับ มือเปิดไม่มีหัก ลำโพงไม่มีทะลุ แล้วก็สภาพสะอาด ตรงนี้สภาพสวยนะครับ กระจกไฟฟ้านะฮะไม่มีแตกหัก โอเคโอเค อันนี้เนี่ยเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคุณอาจจะเห็นคลิปที่แล้วลงคอนเทนต์เนี่ยว่ามีรอยเท้าผมอยู่อันนี้คือเก็บความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับแล้วก็ นี่ครับ เบาะก็ไม่มีขาดปีกปีกของเบาะเนี่ยแน่นนะฮะสภาพนี่เหมือนใหม่เลยคือคุณอาจจะเห็นในกล้องเนี่ยไม่ค่อยดำเท่าไหร่แต่ถ้าเจอตัวจริงคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยใหม่จริงนะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์ที่บอกพวกเลขตัวถังอะไรเงี้ยยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยนะพวงพวงมาลัย ที่สภาพดีนะครับ สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ผ่อนเนี่ยประมาณ สี่พัน ต้นๆฉะนั้น คุณเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน หรือว่ารายได้รวมกันเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปเนี่ยคุณมาเอาคันนี้ได้โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย เราจะมีเงินส่งค่างวดไหมนะครับในตอนที่เราแบบเรารู้สึกว่าเริ่มมีภาระแล้ว นะครับแต่ถ้าคุณไปเอาพวก เจ็ดแปดพัน อย่าง All New ของผม Ford Ranger อะไรเงี้ยที่ผมไม่ได้แนะนำเนี่ย นะครับคุณต้องมีเงินเดือนประมาณควรจะ หมื่นแปด หมื่นเก้า สองหมื่น ถึงจะดีนะครับเพราะอย่างน้อยค่าน้ำมันค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตซึ่งผมไม่รู้ว่าใครทำมีอะไรตรงนี้หรือเปล่าค่าเช่าบ้านแต่ถ้าใครบอกว่าผมอยู่กับพ่อแม่อันนั้นดีไปอย่างน้อยคุณมีสมบัติเป็นของตัวคุณเองแล้วแล้วคุณก็มีภาระภาระหนึ่งแล้ว นะครับแต่คุณไม่มีค่าเช่าบ้านเนี่ยโอเคสบายแล้วนะครับแต่คุณก็ต้องประคองชีวิต balance ชีวิตให้ดีหน่อยนะครับ คุณผ่อนประมาณนี้คุณมีเงินไว้เติมน้ำมันไว้กินข้าวไว้เก็บไว้เพื่อจะไปสร้างธุรกิจในอนาคตอีกธุรกิจหนึ่งนะครับเพื่อให้มีรายได้เข้ามาหรือคุณอาจจะมีเงินเก็บเงินเหลือเฟือเพื่อไปซื้อบ้านต่อ นะครับแต่น้ำค้างเราเคยคุยกันแล้วใช่ไหม ระหว่างบ้านกับรถเนี่ยถ้าให้ผมเลือกให้คุณนะเป็นไปได้ผมอยากให้คุณหาบ้านก่อนเราค่อยมาซื้อรถ นะครับถ้าเกิดคุณซื้อรถก่อนเนี่ยมันก็ดีตรงที่มีรถขับไปนู่นไปนี่แต่ถ้าคุณมีบ้านเนี่ยนะครับคุณทำงานในกรุงเทพหรือที่ไหนผมไม่รู้แต่ว่าบ้านพื้นที่ที่ดินเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆนะครับยิ่งเราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เออคนต่างชาติจะสามารถมาครอบครองหรือซื้อได้จริงๆไหมหรือว่าได้มาเช่าหรืออะไรหรือเปล่าเผลอๆเราอาจจะต้องไปเช่าบ้านของต่างชาติอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่การที่เรามีบ้านมีที่ดินของตัวเองไว้ก่อนเนี่ย แม่งเป็นอะไรที่ดีกว่า ลองดูเอาบ้านก่อนส่วนรถเนี่ยคุณมีผมอยู่ นะผมผมยังขายรถจนผมอายุเก้าสิบร้อย นะครับยังพูดให้คุณอยู่แต่ตอนนั้นแขนผมอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้แล้วก็ได้เพราะมันหักใช่น้องเพราะว่าผมทำบ่อยใช้บ่อยเกินไงอย่างเมื่อกี้ตอนพี่ทำอ่ะพี่รู้สึกว่าแรงกว่าปกตินะ รู้สึกเจ็บหัวไหล่อ่ะก็หลายคนเคยเตือนผมแต่ผมดื้อไงไม่ฟังเขาเองนะครับ ก็คุณไม่ต้องกังวลนะครับถ้าผม ยังอยู่ช่วยพี่พันธ์ อย่างนี้นะฮะ มันมีรถอีกเยอะนะครับที่จะ ให้คุณได้ดูนะครับตอนนี้คุณเอาบ้านไปก่อน นะครับแต่ถ้าใครบอกมีบ้านแล้วกำลังหารถมาลุยเลยเพราะคันนี้ลูกสาวลูกชายภรรยานะครับอย่ามองข้ามนะครับกลับดึกๆนะน้ำค้างอันตรายนะน้อง นะครับคุณอย่างน้อยคุณมีไว้ให้เขาหน่อยเนี่ยผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างน้อยให้เขารู้สึก safe ปลอดภัยในรถเก๋ง ดีกว่านะฮะ เอาพูดฮาๆเลย เขาขับหนีก็ยังได้อะนะต่อให้ชนมาเงี้ยคุณก็ยังขับหนีจนไปถึงที่ปลอดภัยได้แต่ถ้ามอไซค์ผมเป็นห่วงนะ ตูมเดียวตายเลยนะน้อง นะครับก็ประมาณนี้นะครับมาดูคอนโซลหน้ากันต่อ อันนี้ไม่มีแตกหักนะไม่มีแตกหักคอนโซลหน้าสภาพดี ดำเมี่ยมนะครับ ช่องแอร์ก็เหมือนกันไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็ ไฟผ่าหมากเนี่ยนะครับสีเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ว่า ไม่เคยถูกใช้งานเลยนะครับดูจากรูปเนี่ยนะครับสภาพเนี่ยยังดีอยู่ตรงนี้ก็ยังดี ผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันสวยใหม่สะอาด นะฮะ จับไปเนี่ย หนังไม่ลอกนะครับตรงนี้สภาพดีตัวอักษรอยู่ครบอยู่ครบ นะแล้วก็ อันนี้เบรกมือนะครับ อันนี้ที่จุดกัญชาเราเล่นที่จุดบุหรี่ใช่ป่ะ แล้วก็ นี่คุณจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ไว้เสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับไว้ใส่แก้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไว้ใส่ของต่างๆนะครับคนข้างหลังก็สามารถใส่ได้ นะฮะถ้าคุณไม่ใช้แล้วคุณก็ปิดเอานะฮะ โอเคนะแล้วก็ อันนี้เปิดอย่างนี้นะครับ ลิ้นชักนะครับ ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเหมือนกันนะครับ ช่องด้านบนก็ไม่มีแตกหัก ตรงนี้เป็นแอร์แบ็กนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็มีแอร์แบ็กเหมือนกันนะครับ เห็นนะเบาะโอเคนะครับ ตรงนี้เปิดมาเนี่ย สภาพดีนะครับ พลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหักสภาพสะอาดนะครับ เปิดมากระจกด้านในก็ยังใหม่กิฟ ไม่มีความสกปรกสะอาดใสกิ้งเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไฟเปิดมาไฟเป็นหลอดเดิมโทนสีเดิม ตรงนี้นะครับไม่มีแตกหักเลย ใช้งานได้หมดนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้อันนี้สติกเกอร์ยังอยู่สภาพใหม่ ตรงนี้ก็สภาพใหม่ ตรงนี้ก็สะอาดนะครับ กระจกก็ไม่มีแตกหักแล้วก็สภาพสะอาด จะมีตำหนิตรงกระจกเนี่ยด้านในที่มีข้างในอ่ะที่เริ่มลอกๆหมดอายุข้างในนะครับ ข้างในเริ่มลอกๆหมดอายุนะครับ แต่ข้างนอกยังปกติอยู่นะฮะ
Okay.
แล้วก็ผมลืมให้ดูตรงนี้ ยังมีความหนืดอยู่ไม่มีแตกหักด้านใน ไม่มีแตกหักด้านใน นะครับ โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูแผงประตูด้านหลังก่อน แผงประตูเนี่ยสภาพสะอาด สภาพดีรอยขีดข่วนไม่มีสภาพสะอาดนะครับ โซนตรงนี้ที่เป็นหนังๆเนี่ยลายหนังก็ยังสะอาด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  ใช้งานได้ปกติ ปกติปกติ สะอาด แล้วก็ไม่ทะลุไม่มีแตกหักนะครับ โอเคผ่านที่มีรอยขีดข่วนเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าสภาพเนี่ยยังยังดำเมี่ยมอยู่นะ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ เบาะด้านหลังนี่สะอาดหมดเลย ไม่มีขาดสีเนี่ยยังดำอยู่นะครับ แต่กล้องเนี่ยยังจับให้ดำไม่พอนะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีห้อยนะ แล้วก็สภาพตรงนี้ก็ไม่มีห้อยเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็สะอาดสะอาดหมดเลยนะครับ โอเค เนี่ยครับ กดตรงนี้นะฮะ ก็จะสามารถพับแล้วก็วางของได้นะครับ ใครที่อยากจะประกอบอาชีพเสริมนะครับ แต่ว่าเราเนี่ย ปัจจัยไม่มากพอแล้วก็ชอบความคิดที่แบบว่า มีรถคันเดียวเนี่ยใช้ครอบจักรวาลเหมือนเลนกล้องเลนหนึ่งเนี่ยนะครับ คันนี้เหมาะสมมากนะน้ำค้าง
ใช่
เพราะว่าสามารถใส่ของไปขายได้ สลัดผักอาหารต่างๆ เสื้อผ้า ของเก่าอะไรต่างๆเนี่ย คุณสามารถไปเปิดท้ายขายของที่ไหนก็ได้ อาจจะเป็น เจ้าจิ๋วทัก ไม่ใช่ฟู้ดทักแบบชาวบ้านเขานะครับ สมมุติคุณอาจจะไปเช่าล็อกนะฮะ แต่คุณแบบว่าเฮ้ย ไม่จำเป็นไม่อยากใช้โต๊ะ คุณก็เปิดตูดรถ ขึ้นมาปุ๊บ ใส่ของเห็นมาลึกระดับหนึ่งเลยนะ ความลึกนี่ลึกระดับหนึ่งเลย
ใช่
นะครับก็คือสามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่าง แล้วยิ่งคุณบอกว่าคุณมีภรรยาทำงานด้วยอีกคนหนึ่งเนี่ย แต่คุณคิดดูคุณใช้รถแบบเนี้ย คุณผ่อน สี่พัน ต้นๆน่ะ เงินคุณจะเหลือขนาดไหนคุณจะมีเงินเหลือเก็บขนาดไหนยิ่งคุณบอกว่าคุณยังไม่มี ยังไม่มีลูกยังไม่มีบุตรเนี่ยโอ้โหคุณเงินเหลือเก็บมาก ทำให้คุณแบบว่าสามารถเก็บเงินเนี่ย ไปสร้างธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งได้เลยยิ่งคุณบอกว่า คุณทำงานภรรยาทำงานตอนเย็นช่วยกันขายของอีกเงินจะไปอยู่ที่ไหน เผลอๆคุณใช้เวลาแค่ไม่นานเนี่ยนะครับในการสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีบ้าน จนมีธุรกิจ จนคุณสามารถ ออกรถใหม่ๆอีกคันที่คุณต้องการได้เลยแล้วถึงตอนนั้นรถคันนี้คุณสามารถเอากลับมาขายคืนผมได้เหตุผลที่ผมไม่ลบคลิปทุกคลิปเนี่ย คงไม่มีใครลบหรอก เพราะมันจะทำให้คุณรู้ว่าโอเค เราอยากจะเอารถมาขายนะกลับมาขายที่เดิมได้นะ แล้วคุณก็อาจจะไปเจอรถใหม่ที่อื่นยินดีครับคุณไปซื้อที่อื่นได้เลยนะครับแล้วเอาคันนี้กลับมาให้เรา นะหรือคุณพอใจอยากจะดูคันใหม่ๆในเต็นท์เราอีกไม่มีปัญหา นะครับแต่ผมแนะนำนะเมื่อไหร่ที่คุณเอาคันนี้ไปแล้วคุณเริ่มกิจการดีขึ้นจนมีเงินเนี่ย สร้างธุรกิจไว้ก่อน สร้างธุรกิจเสร็จ คุณอาจจะอยากจะขยายแล้วบ้านอาจจะแบบว่า เริ่มไม่พออยู่แล้ว คุณอาจจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาคุณซื้อบ้านเลย ก่อนจะมาซื้อรถใหม่อีกคันหนึ่งซื้อบ้านก่อน นะครับแล้วค่อยไปซื้อรถใหม่ นะครับประมาณนี้ คุ้มมากนะคันนี้ แล้วก็มาดูแผงประตูกัน รอยขีดข่วนไม่มีเลย นะฮะแล้วก็ใช้งานได้ปกติสภาพดี นะครับไม่มีทะลุนะครับสภาพดีหมดเลยดำเมี่ยมนะครับอย่าไปมองว่าเฮ้ย หน้า หน้าแรกๆหน้าโบราณนะครับ คุณเชื่อไหมว่าเด็กสมัยนี้ แล้วก็คนหลายคนเขามองว่าโอเคขอให้รถเคลื่อนที่ได้นะครับไม่เสียใหม่ระดับหนึ่งกระทัดรัดเนี่ยเหมาะกับ balance กับชีวิตเขาเขาเอาแล้วนะครับ นี่ครับ สภาพดีมาก แล้วก็พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลย ด้านนี้สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเงาวิ้งเลยนะครับ แล้วก็แผงประตูก็เหมือนกันสภาพดีรอยขีดข่วนไม่มีไม่มีหัก ใช้งานได้ปกติสภาพดี ไม่มีทะลุ อันนี้ใส่แก้วน้ำใส่เอกสารได้หมดเลยนะครับ โอเคผมจะให้ดูตรงนี้อีกรอบนะครับก่อนตัดไปห้องเครื่อง โอเค อันนี้คือสภาพห้องเครื่อง อันนี้คือเครื่อง พันห้าร้อย เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะครับ สภาพฝาเนี่ยดำแบบไม่ได้ลงน้ำยา อาจจะมีรอยขีดข่วนอยู่นะครับ แต่ดำแบบไม่ได้ลงน้ำยานะครับ ตรงนี้ก็ไม่ยังไม่มีแตกหัก นะฮะ แล้วก็มาดูรอยอาร์คกันนะครับ ตรงผมจะให้ดูจุดนี้ผมไม่ค่อยอยากจะให้ดูเท่าไหร่หรอก เพราะแม่งธรรมดาเกินนะครับ ผมอยากให้คุณดูลึกกว่านั้น แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ดูแถบนี้นะครับ คุณเห็นเส้นนี้ไหม เส้นตรงนี้นะครับ พวกนี้เดี๋ยวก่อน เนี่ย ตรงนี้ก็คือที่สำคัญมาก นะครับ โอเค ไปต่อพลาสติกไม่มีแตกหัก นะครับ แล้วก็ด้านนี้ ภาพสวยมาก แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเหมือนเดิม คุณอาจจะเล็งตะเข็บตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าชนหนักมาเนี่ย ตรงนี้จะเบี้ยว แล้วก็ จะไม่คมกริบแบบนี้ นะครับ โอเคครับ โอเคทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นิดนึงนิดนึงขอให้ดูตรงนี้นิดนึง เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ด้วยนะครับจำไว้ นะครับโอเค คือคุณดูไปทุกวันเนี่ย ดูพวกผมไปเนี่ยคุณจะเกิดความชินกับลูกตาของคุณ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณหน่อย เหตุผลที่รถคันนี้แล้วหลายๆคันเนี่ยยังไม่ลงน้ำยาอะไรรู้ไหม การที่ผมไม่ลงน้ำยาเนี่ยคุณจะชินตากับเวลาคุณไปไปซื้อรถบ้าน หรือไปซื้อรถต่อจากเพื่อนจากใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะชินตาว่าโอเค คุณเคยผ่านการเจอเครื่องที่ยังไม่ได้ลงน้ำยาดำๆมาคุณจะผ่านการที่แบบว่ายังไม่ได้ลงน้ำยาที่ปกปิดรอยมาคุณจะเก่งเรื่องตาคุณมากขึ้นคุณจะรู้ว่าอ่าโอเค ต่อให้เขาลงน้ำยามาเนี่ยคุณจะรู้วิธีว่า คุณควรจะเอาไหมคันนี้รอยมีอยู่ตรงไหนบ้าง คุณจะชินจากการเห็นแบบนี้มากขึ้นนะครับผมอยากให้คุณ คือมันไม่ใช่ทุกคนหรอกน้ำค้างที่จะมาเจอหรือว่ามาซื้อกับเราฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองให้ดี แต่ถ้าคุณไม่ไหวจริงๆอ่ะคุณโทรหาพี่พันธ์กับพี่อมรรัตน์ได้เลยคุณไม่ต้องเกรงใจนะครับเพราะว่าคุณครับบางครั้งมันไกลผมเข้าใจนะฮะแต่ก็ คุณสามารถปรึกษาได้หรือทักไปในคอมเมนต์เดี๋ยวน้องไมค์กับน้องน้ำค้างเนี่ยจะช่วยตอบคุณเองนะครับ โอเคนะ ก็อย่างที่บอกไปนะ ปีสิบสามราคา สองแสน ต้นๆนะครับได้เป็นตัวห้าประตูด้วยนะผ่อน สี่พัน ต้นๆผมก็อยากให้ใครที่กำลังหารถไว้ใช้เนี่ยได้มาเอาไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็สนใจเนี่ยโทรหาพี่พันธ์เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K อมรรัตน์ Line ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ แล้วก็มาลองขับได้ด้วยตัวเองที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ คุณอาจจะเป็นคุณครู คุณหมอพยาบาล คนดับเพลิง นักธุรกิจนะครับ หรือว่าไลน์แมน วินมอไซค์ คนขับรถสองแถว สิบล้อ แต่คุณมีรสนิยมความชอบเนี่ยอยากจะได้แบบนี้ มันเรื่องของคุณ มันเงินของคุณ คุณอาจจะรวยสุดๆ แต่คุณอยากจะประหยัดอ่ะ มันก็เรื่องของคุณ คุณไม่ต้องไปแคร์ขี้ปากของใครนะครับ คุณแคร์สภาพจิตใจคุณเองนะครับ แล้วคุณจะมีความสุขเวลาคุณขับรถนะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณยอดจองเดือนนี้ที่ถล่มทลายนะครับ แล้วก็ผม happy มากนะครับกับยอดเดือนนี้ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์ ช่วยไลค์นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อรถกับเราเนี่ย แค่คุณกดดูเนี่ย เท่ากับคุณสนับสนุนเราแล้ว อันนี้ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ